เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ได้มาอยู่กับ Tergky นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำการติดตั้ง Windows 11 นะครับในระบบจำลองของ Hyper-V นะครับ ซึ่งมีอยู่แล้วนะครับใน Windows 10 ของเรานะครับ เรามาดูขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เมื่อเราอยู่ในหน้าของ Hyper-V แล้วนะครับ ให้เลือกที่ New นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือก Switch Machine เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับให้กด Next ไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทำการตั้งชื่อให้กับ Machine ของเรานะครับเรามาดูชื่อของ Machine ของเรานะครับ เมื่อเราตั้งชื่อแล้วจะมาแสดงในส่วนนี้นะครับ ในขั้นตอนนี้ให้กด Next ไปก่อนนะครับใน Windows 11 นะครับ ให้เราเลือกเป็น Generation 2 นะครับ เสร็จแล้วเรากด Next ได้เลย ในส่วนของ RAM นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ติ๊กออกด้วยนะครับ แล้วก็เราจะใช้แรมเพียงแค่2 จิกก็เพียงพอแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กด Next ต่อไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราจะเลือกของอินเทอร์เน็ตนะครับ เราต้องการออกเน็ตหรือเปล่านะครับ หากไม่ต้องการให้เลือก No Internet เลย Not Internet ได้เลยนะครับ แล้วก็หากใครต้องการออกเน็ตให้เลือก Default Switch นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด Next ไปได้เลยนะครับ ในส่วนของ Create Machine นะครับ ในชื่อนะครับ เราไม่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ ให้เรามาดูตรง Local Location นะครับ ในส่วนของที่อยู่ไฟล์นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมไม่มีไดรฟ์ D นะครับ ผมจึงนำไฟล์มาไว้ที่ไดรฟ์ C Desktop นะครับ หากเพื่อนๆมีไดรฟ์ D หรือว่าไดรฟ์ E นะครับ ก็ไปไว้ที่ไดรฟ์ D ไดรฟ์ E เพื่อให้ง่ายต่อการจัดสรรนะครับ จะสะดวกกว่านะครับ นี่นะครับ ผมมีเพียงแค่ไดรฟ์ C เพียงไดรฟ์เดียวนะครับ ผมเลยมาสร้างไฟล์ไว้ที่ Desktop นะครับ แล้วก็ให้กดที่ไฟล์ที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Select ได้เลย ต่อมานะครับ ในส่วนของไซส์พื้นที่นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้กด Next ได้เลยนะครับ เมื่อเรากด Next มาแล้วนะครับ เขาจะถามหาไฟล์ที่เราจะใช้ในการติดตั้งนะครับ ก็คือไฟล์ .iso เรานั่นเองนะครับ ในไฟล์ .iso นี้นะครับ ผมได้สอนโหลดในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ หากเพื่อนๆต้องการลิงก์ไฟล์นะครับ ให้กลับไปดูที่คลิปที่ผ่านมานะครับ ผมจะทิ้งลิงก์คลิปนะครับ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะครับผม เมื่อเราเลือกไฟล์ได้แล้วนะครับ เรากด Open ไปนะครับ เสร็จแล้วเรากด Next กด Finish ไปนะครับ เมื่อเราทำการ สร้าง new file เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่เราใช้ในการเก็บไฟล์นะครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าเราไม่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงใด ๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นชื่อ local machine ของเรานะครับ ที่เราได้สร้างเมื่อกี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการใช้งานนะครับ เราต้องมาทำการตั้งค่าบางส่วนก่อนนะครับ อย่างเช่นนะครับ ในส่วนเฟิร์มแวร์นี้นะครับ ให้เราเลือก Network นะครับ ไว้อันล่างสุดเลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ Process นะครับ ก็คือ Core CPU ของเรานะครับ หากเพื่อนๆมี Core CPU เยอะๆนะครับ เพื่อให้ ประมวลผลได้เร็วนะครับ เพื่อนๆก็ใส่ Core ไปเยอะๆได้เลยนะครับ สังเกตตรงเปอร์เซ็นต์นี้นะครับ เพื่อนๆอย่าให้ได้เกิน 100%นะครับ ไม่งั้นจะมีผลต่อระบบปฏิบัติการหลักของเรานะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมเลือกไว้ที่ 75%นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Core i5 นะครับ มันจะมีอยู่2 Core 4 thread นะครับ ก็ใช้ไปทั้งหมด process 3 thread นะครับ ตรงแรมนะครับ เพียงแค่2 จิกก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็กด Apply แล้วก็กดโอเคไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการเข้าสู่การติดตั้ง Windows 11 แล้วนะครับ ให้เราเลือก Connect นะครับ เมื่อมาอยู่หน้านี้นะครับ ให้กด Start นะครับ แล้วก็เราจะใช้ 3 ปุ่ม Ctrl Alternate Delete นะครับ สังเกตตรงเมาส์ผมนะครับ ให้เราไปกดตรงนี้นะครับ มันจะเปรียบเสมือน Ctrl Alternate Delete นะครับ เสร็จแล้วกดตรงกลางหน้าจอนะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ หากเพื่อนๆไม่ทำตามผมนะครับ ในขั้นตอนนี้มันจะไม่สามารถเข้าสู่ การติดตั้งได้นะครับ มันจะเด้งไปยังหน้าเว็บเบราว์เซอร์สีขาวนะครับ แล้วก็จะเกิด Error นะครับ ในการติดตั้ง Windows 11 นี้นะครับ หากเพื่อนๆเคยติดตั้ง Windows 10 มาแล้วนะครับ ก็จะเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็กดรันยาวๆได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ไม่มี Windows 11 นะครับ ก็ให้ดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ตรงส่วนของ ไดรฟ์ตรงนี้นะครับ ให้เรากด Next ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำการแก้ไขใดๆนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะทำการจำลอง ฮาร์ดดิสก์นะครับ แบ่งเป็นส่วนๆย่อยๆก็ได้นะครับ ก็ตามสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็รอเหมือน Windows 10 เลยนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ยังไม่ได้ติดตั้งระบบปฏิบัติการ Hyper-V บนคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ที่สอนในการติดตั้งนะครับ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หน้าต่าง GUI ของ Windows 11 ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะถามเมืองและเส้นเวลานะครับ ให้เราเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ เลือกที่ Thailand ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือก Thailand แล้วนะครับ เรากด Yes ไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เขาจะถามในส่วนของแป้นพิมพ์นะครับ ให้กด Yes ไปก่อนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ให้กด Skip ไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราข้ามไปก่อนนะครับ ให้เลือก Skip for now นะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้ถามชื่อของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ จึงไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งชื่อนะครับ ให้เลือกอันบนนะครับ เป็น Set up for personal use นะครับ เสร็จแล้วกด next ไปนะครับ ต่อมานะครับ เขาจะให้เราเข้าสู่ระบบของ Microsoft นะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะเลือกที่ Sign in Option นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Offline Account นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ให้ทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกที่ Skip for now นะครับ เลือกที่ Don't Sync นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Next ไปนะครับ เรามาถึงขั้นตอนที่เราจำเป็นจะต้องตั้งชื่อให้กับคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ตั้งชื่อตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะครับ ในส่วนของ password นะครับ เราก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ มันก็จะคล้ายเคียงกับ Windows 10 นะครับ ให้เรานะครับทำการเลื่อนกด Next ได้เลยนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าในส่วนนี้นะครับ มันจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องรอนะครับผม ตอนนี้ Windows 11 นะครับ ก็ทำการเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงหน้าจอนะครับ มันจะไม่สมดุลกับหน้าจอหลักของเรานะครับ ในการตั้งค่าของหน้าจอนะครับ ให้เพื่อนๆทำตามผมเลยนะครับ เรามาทำการพักหน้าจอของ Hyper-V ลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูขนาดของหน้าจอหลักของเรานะครับ เลือกที่ Display Setting นะครับ ตามเมาส์ผมเลยนะครับ ให้เลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ สังเกตตรง Display Resolution นะครับ ขนาดจะเป็น 1280 นะครับ คูณ 720 นะครับ ของเพื่อนๆนะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็นำค่าตัวนี้นะครับ มาใส่ในของ Windows 11 นะครับ ใน Windows 11 นะครับ เรากดที่กดขวานะครับ เราก็มาเลือกที่ Display Setting นะครับ สังเกตทางซ้ายมือนะครับ จะเป็น System ก็คือระบบนะครับ เรามาดูตรงกลางนี้นะครับ ก็คือขนาดของหน้าจอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรากดคลิก Change ได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้ Windows 11 ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ในการตั้งค่าในส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลาหรือภาษานะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำการตั้งค่าตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้ใช้ Windows 11 แล้วนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดอัปเดตด้วยนะครับ หากคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจไว้ให้ผมใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปสาระเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ